วันนี้เราจะมีการวัดดอกลำโพงรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับทางร้านฮิปโปวันนี้ก็จะมีการวัดดอกลำโพงนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นไปไม่ได้นะครับนอกจากพี่ขวัญนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าวันนี้เราจะมีการวัดดอกลำโพงรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวกับพี่ขวัญเหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่ขวัญมีดอกอะไรมานำเสนอมาวัดความแตกต่างของดอกวันนี้มีรุ่นอะไรบ้างครับผมอันนี้คือเราจับขึ้นมาเลยหรือมีลูกค้าขอมาพี่ขวัญ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม ครับก็ อันนี้อันนี้ลูกค้าหลังไมค์มาครับตัวนี้ เอส เอ หนึ่งสองเจ็ดห้า เอ็น
หนึ่งสองเจ็ดห้า
หลังจากที่เราได้โพสต์ไปแล้วก็มีลูกค้าหลังไมค์เข้ามาบอกว่าอยากให้ดูข้อแตกต่างระหว่างตัว
เอ็นอ่า
TNS ตัว หนึ่งสองสามร้อย เอ็น ครับผมเพราะว่า
หนึ่งสองครับตัวนี้ก็เป็น Neo เหมือนกันเนาะพี่ขวัญเนาะทั้งสองตัวเป็นแม่เหล็กนีโอเหมือนกันอ่า
ใช่ครับเพราะว่าเป็นแม่เหล็กนีโอเหมือนกัน ลูกค้าก็เลยสงสัยว่าสองตัวเนี้ย มัน มีความแตกต่างของเสียงยังไง
อ่าอ่าอ่า
ลองลงตู้แล้วจะจะเป็นยังไงก็เลยเราก็เลยมาหาคำตอบให้ลูกค้าวันนี้ครับผม
อ่า โอเค หาคำตอบกันเนาะในคลิปนี้ครับผมตัวนี้ก็เป็นไว้เท่ากันไหมพี่ขวัญสาม
ซึ่ง ครับ ตัวนี้สามน่าจะสามครึ่งครับ
ไหม อ่าสามครึ่งใช่ไหมโอเคครับผมเท่ากันเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมใส่ตู้ใช่ไหมพี่ขวัญ
ครับตัวนี้สาม ใช่ ครับใส่ตู้พอซักเหมือนเดิมครับผม
อ่าใส่ตู้แล้วก็วัด smart เนาะ
สามารถแล้วก็ฟังเสียง
อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มดอกแรกกันเลยเนาะเอาเป็นตัว TNS เนาะพี่ขวัญนะ
เอา สามห้าสองครับ
อ่าตัวแรกก่อนเลยฝั่งนี้น้ำหนักก็ไม่เยอะเนาะพี่ขวัญตัวนี้เบาๆอันนี้ก็เป็นตู้ทดสอบ
ครับผม
แล้วก็มาดูกันอันนี้เดี๋ยวให้พี่ขวัญวัด smart ก่อนเลยอ่ะโอเคครับ
โอเคได้แล้วครับ
อ่ะโอเคครับอันนี้ก็เป็นกราฟนะของตัว
อ่า
อ่า TNS
ที เอส Neo ครับผม
ครับผมอันนี้ก็ฟังเสียงนะพี่ขวัญเนาะ
ครับผมเดี๋ยวฟังเสียง
เดี๋ยวเราฟังเสียงกันเลยก็ให้ฟังนะครับเมื่อในกรณีที่เราเอาดอกตัวนี้ไปใส่กับไฮด้วยมันจะเป็นยังไงก็เป็นแนวเสียงยังไงก็จะดูที่กราฟ นะครับดูข้อแตกต่างที่กราฟแล้วก็เราลองฟังเสียงดูเนาะ นะนะครับเป็นยังไงบ้างได้ฟังกันมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะพี่ขวัญเนาะ
โอ้ snare โหดจัง <laughs> เสียง snare โหดมาก
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดอกตัวโน้นกันเลยตัว
ครับผม
เอส เอ เดี๋ยวเราค่อยมาฟัง อธิบายกันอีกทีหนึ่งเนาะตอนช่วงท้าย
ครับผม เฮียช่างพองครับได้แล้วครับผม
โอเคครับผมอ่าเรามาดูเรามาดูครับ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ฟังเสียงกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกราฟให้พี่ขวัญอธิบายนิดนึงนะครับว่ามันต่างกันเยอะไหม
ก็ ครับดูจากกราฟแล้วมันก่อกลุ่มกันมาเรื่อยๆครับแต่ช่วงช่วงไฮเราจะไม่พูดเราจะพูดเฉพาะกลาง
เกาะกลุ่มกันดีเนาะเออ อืม อ่า โอเคครับผม
ก็ ก่อกลุ่มมานะแทบจะไม่ต่างกันแต่ที่ฟังเสียงไปแล้วดูจากกราฟพิจารณาจากกราฟด้วยก็
อืม
คือตัว TNS <coughs> จะออกแบบกลางหนาๆหน่อย
อืม
มีมีน้ำหนักหน่อยแต่ถ้าเป็นตัว เอส เอ ตัวเนี้ย ตัวสีน้ำเงินเนี่ยคือจะจะได้ค่า ดี บี ขึ้นมาอีก
อืม
ความกว้างของของเสียงขึ้นมาอีกแล้วก็จะยกยกระดับเกณฑ์ความดังขึ้นมาอีก
ครับผม อ่าอ่าครับผม
ต่างกันนิดเดียว
ต่างกันนิดเดียวเนาะ
ก็เนื้อเสียงอะไรก็ใกล้เคียงกัน
มันมันจะมีช่วงนี้นะพี่ขวัญนะนี่นี่ช่วงนี้นี่นี่
ใช่ครับผมใช่ใช่
ตัวตัวสีน้ำเงินมันจะมาอย่างนี้เลย
ใช่มันจะหักกันนิดนึง
อ่าแล้วก็มาลงช่วงนี้นะครับแล้วก็
ช่วงนี้ครับผม อ่า
ตัวสีส้ม TNS ก็ได้ช่วงนี้ขึ้นมาอ่า
ใช่ ใช่ครับผม ก็สีส้มจะได้ลูกหนาๆหน่อย
อ่าพวก snare เนาะช่วงนี้
เพราะว่าด้วย ช่วงสามร้อยมาสี่ร้อยมาดักลงห้าหกร้อยแต่ตัวเนี้ยจะดักลงก่อนช่วงช่วงสามร้อยดักลงนิดนึง
อ่า อ่า ดักเลย สามร้อย สำหรับตัว เอส เอ ก็ราคาดอกหนึ่งก็อยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ
ครับ
ตัว TNS ก็อยู่ที่สามพันถ้วนอ่าสามพันถ้วนเลย
สามพัน
สามพันบาทนะครับ
ก็เกินกันอยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาท
อ่าร้อยห้าสิบบาทถ้าหากลูกค้าดูคลิปนี้แล้วอยากเออให้ช่างขวัญทำทดสอบดอกแต่ละดอกอย่างนี้เปรียบเทียบข้อแตกต่างอย่างนี้ก็สามารถทักแชทเข้ามาบอกได้เลยดูค่าต่างๆได้
ครับผม หรือลูกค้าท่านใดอยากได้ค่าพารามิเตอร์ก็ทักแชทเข้ามาได้ครับหลังไมค์เข้ามาได้ก็เดี๋ยวผมผมส่งให้ครับผม
อ่าทางหลังไมค์เข้ามาเลยนะครับดูค่าพารามิเตอร์ให้ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมกับช่างขวัญลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ